คำเตือน ถ้อยคำในคลิปอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 12 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
เข้ากำลังเข้า
เฮ้ย
ชาไม่มาน้องชา
เข้านานแล้ว
อ๋อเหรออ๋อเห็นได้แล้วเห็นแล้วเอาโทษโทษ sorry sorry
น้องรอแล้วนะ
ตอนนี้มีอยู่ในห้องสี่คนนะพี่ห้า
<laughs> นอนเหรอ
อยากเล่นแบบ story ว่ะกูดูพี่เอกบ่อยไปแล้วน่ะ
คนละ
เอาเอาเอารีบพิสิกามาแล้วนี่แม็กมาละ
หกแล้ว หกแล้วหกแล้ว ขาดใคร
เราจะเอาแบบ
อ่านดี
เราจะเอาแบบปกติก่อนสำหรับคนที่แบบอันนี้เฉย
กูชอบเรียนแบบกูชอบเลียนแบบสุดไอ้เหี้ยมันจะเลียนแบบไปเลยก็ไม่ได้ก็ไม่ได้
แมวไทย แมวไทยนี่ใครอะพี่
แล้วมันจะมั่ว
ๆนะ
อะไรนะฮะ
แมวไทยพี่ท็อปเหรอ
เออพี่เอง
อ้าวแล้วพี่นั่นนะ พี่เบสอะ
ไม่รู้
เบสไม่น่าจะไม่เบสน่าจะไม่ว่างเบสน่าจะไม่ว่าง
ชื่อกูก็ชัดเจน
อ่า
เบสบอกว่าทำงานแล้วฮอนนะฮอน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 
ไม่น่าว่า ตอนทำงาน
ฮอนทำงานใครครบแล้วนึง
เย้โอเคธรรมดาธรรมดานะ
อย่าง ฮอนฮอน
ฮอนทำงานเหรอฮอน
อืมอะไรนะ
เจมทำงานเหรอเจม
ฮอนทำงานเหรอ
ใช่ใช่ใช่ทำงานอยู่
อ่าโอเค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 
โอเคครับผม
มาพร้อมไม่พร้อม
พร้อมไม่พร้อมทุกคน
ไม่พร้อมว่ะบาโว
พร้อม
กด <laughs>
โอดแม่
ต้องไปแล้วล่ะ
กูกด S เแล้วเดี๋ยว
เขียนประโยค
เขียนประโยค
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้เหรอ แป๊บนึง
เออ
มันมีเวลากำหนดด้วยเดี๋ยวเสร็จแล้วเอา
มี
แต่ห้ามพูดนะห้ามพูดนะว่าโจทย์อะไรห้ามบอกโจทย์ตัวเองด้วย
โอเคไม่บอกไม่บอก จัดไปทุกคน
เอาไอ้เหี้ยยากอ่ะคิดไม่ออกอ่ะเออนะ อ่ะ กูส่งโจทย์แล้วมา
เอาง่ายๆก่อนเอาง่ายๆก่อนต้นเกมเอาง่ายๆก่อน
โอ้ของกูไม่ง่ายเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหง่ายเลยเนี่ย
โอ้โหง่ายมากง่ายบ้านใครวะเนี่ย
<laughs>
โอ้ยเฮ้ยวาดไงดีวะเดี๋ยวก่อนอยากได้เมาส์อ่ะ
อยากได้เมาส์ปากกาจัง
มันมีรูปทรงอยู่มีรูปทรงอยู่
เออ
กูวาดยังไงวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน
เออวัดเออที่แม่ง
เมาส์มันเลื่อนไม่ไป
ไอ้เหี้ยกูวาดแบบนั่งโง่มากเลยนะ
นี่
กูวาดไม่เป็นว่ะ
โง่กว่าเว้ยบอกกันเลย
กูวาดไม่เป็นว่ะเหี้ยวาดไงวะเดี๋ยวก่อนนะ
จุดนี้ทุกคนอาจจะงงว่ามันได้โจทย์อะไรกันวะไอ้เหี้ย
เออกูได้โจทย์ที่อะไรเนี่ยไอ้สัส
ไอคนเขียนนี่แม่งก็กูก็พอเดาได้นะว่าใครแม่งเขียนอันนี้เนี่ยไอ้สัส
เออ
โอ้
มันปรับขนาดยางลบได้ป่าวะไอ้เหี้ย
ปรับได้ปรับได้ข้างล่างเห็นไหม
A few moments later.
<laughs>
ไอ้เหี้ยจริงๆเอ้ย
กูเสร็จแล้ว แต่กู
กูเสร็จแล้ว
วาดได้โง่มากกูเสร็จแล้วแต่กูวาดได้โง่มาก
ไอ้เหี้ยเร็วเนี่ย โอเคกูเข้าใจ
ที่อะไรวะ
กูเข้าใจอารมณ์คนวาดละ
ที่กูเข้าใจ
ไอเนี่ย คือ อะไรวะกลิ่น
เออ
เดี๋ยวอืม
เราว่าเราว่าใช่
อะไรครับเนี่ย
ไอ้ชาก็จะเฮ้ยอะไรวะ
เออ
ไอ้พวกกูเข้าใจกันอยู่ไหมแบบเชี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ฮะ
อะไร
โอ้ยเหี้ย
อะไรกันนะกูได้โจทย์ทำมาแล้ว
A few moments later, tell, tell, tell.
ท้ายไม่จะเป็นแบบฮะ
เออ
หมดเวลาแล้วทุกคน
ทำไมกูรู้สึกกูเจอแต่โจทย์แบบเดิมเหมือนกันเลยอะพี่
เอ้ย มันอาจจะใช่ก็ได้เออ
อ่าฮะ
เอ้ย
ฮะ
โอ้ย
อะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ เออ ว่ากูดูไม่ออก
กูว่าใช่อ่ะเอา เฮ้ยใช่บอกว่าวะ เฮ้ย คนนั้นก็บอกว่า สิ่งนั้นบอกว่า
กูเข้าใจอารมณ์คนเขียนวาดไม่เสร็จนะแต่ก็พอสื่อมาให้กูรู้เรื่องอยู่
หยุดมันเงียบไว้มึงเงียบไว้
ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ย
ฮะกูได้อันเดิมอีกแล้วอะไรเนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
แล้ววันเนี้ย
What the fuck
อะไรวะได้แต่อันเดิมงง
เฮ้ย
เสร็จแล้วอ่ะ
ชอบหน้าเบสจะจบแล้วจะจบแล้วใกล้จบแล้วเบส
จบแล้วเนี่ยภาพเดียวเนี่ยคือผมวาดรูปไม่เก่งอ่ะ
อีกสามคนนะอีกสามคนนะ
กูก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ต่างกัน
สองคน
ไม่ต่างกัน
ภาพผมก็อย่างรั่วแต่ละภาพอ่ะ
โอ้โหเหี้ยมึงว่ากันไปเจอของกูไม่เห็นสัตว์
ครับ
กูก็วาดไม่เก่งเหมือนกัน
ใกล้จะหมดเวลาแล้ว
เอ้ย
ต้องเร่งแล้วนะครับ
หมดเวลาแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ชิงไหน
จิชิง
ไอ้เหี้ยดูแต่ละรูปแต่ละคนนี่เหี้ย
มา
มาแล้วมาแล้วเว้ย
รออยู่ข้างล่าง
นะ เสียงภาคเราเปิดด้วยนะครับผม
ของพี่ยู เป็นไง ภาพแรกพี่ยูเขียนว่าอะไรวะ
ครับ มาของกูนะของกูง่ายๆไหม
เฮ้ยกูดู
นก
เฮ้ย
นกจริงๆด้วย
นกจริงๆ
<laughs> อ๋อนก โอเค
โอ้โห
แล้วกูต่อ
นกไก่ย่าง
แองกี้เบิร์ด
ไอ้เหี้ย
อะไรวะไอ้เหี้ยกูดูไม่ออก กูละกูก็มั่วเลยกูก็มั่วเลย
ทำไมนกไก่
นกบวกเปิดบวกอะไรวะ
นกบวกเป็ดเฮ้ยนก เปิดหรือเป็ด
เอา
ไหนดูโจทย์มาดิ
กูไม่รู้จริงๆอ่ะ
แมวดมกัญชา
แมวดมกัญชากูว่าแล้วแม่งมาจากไหน
เดี๋ยวกูว่าอะไรไอ้เหี้ยกูได้โจทย์เลย กูว่าไม่เสร็จเว้ยกูว่าไม่เสร็จเว้ย
แมวดูดกัญญา
รู้ได้ไง โดน spoil ยา
โอ้โห
กูวาดไม่เสร็จเลย
อ่ะหมูเฉยไอ้เหี้ยแมวแมว
เอา
แมววิวัฒนาการ
คุณก็ว่าให้อย่างดีเลย
กูก็วาดอย่างดีด้วย
แมวสู่หมู
แต่เอาคำถามผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ
ลุงข้างบ้าน
โอ้โหไอ้เหี้ย
เอาอ่ะอันนี้มันสามารถตีได้หลายโจทย์
รู้
ลุงข้างบ้านโวยวาย
ไอ้แม็กเหรอ ไม่ได้ใครไอ้เหี้ยแม็กเอง
มีเรือนะ
มีเรือดำน้ำด้วยเหรอ
อะไรเรือ
เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ โห
อะไรอะไรครับเนี่ย
เหี้ย จะบ้าตาย
เอาใส่
หมาโง่
บัง
ว่าแล้วกูได้จากโจทย์ใครอะไอ้เหี้ยกูไม่รู้เลยว่ายังไงอ่ะ
เอ้ยแล้วทำไมกูรู้สึกเหมือนกูไม่เคยวาดวะ
มันต้องเป็นแมวได้เลย
แมว
มันจะไม่ได้
แมว
อ้าวไอ้ชั่ว
มันจะไม่ได้โจทย์ไปแววแล้วเนาะ
หมาเป็นแมว หมาเป็นแมว หมาเป็นแมว
แมวแมว
มาส้ม
อ๋อกูว่าแล้วทำไมกูไม่เคยวาด
กูนึกว่าไอ้อะไรนะกาฟิล
นี่ไงไอ้สัตว์
โอเคไม่มีสีด้วย
เฮ้ยวาดเก่งว่ะ มึงเมาส์ปากกาปะเนี่ย
เออว่าน่ารักจังเลย
เรื่องหาว่ากาย
อันนี้เมาส์ปากกาปะเนี่ย
ไม่ก็บอกปกตินั่นแหละพี่
กูควรจะบอกพี่ดีว่าพี่นั่งทำอะไรอยู่
เฮ้ยมึงวาดเก่งเหรอ
มาดูโจทย์ของพี่กานะครับ
ลูกหมูสามตัวใน
ลูกหมูสามตัวใน
น้ำ
ฮะลูกหมูสับตัวในน้ำ What the
ชิบหาย
โอ้โหไอ้แม็ก
น้ำอยู่
กูรู้แล้วแม็กว่าไง
ก็น้ำอยู่
ลูกหมูสามตัว
หน้าอะไรหายไป หน้าอะไรหายไป
น้ำหายไป
ก็สังเกตกูว่าแล้วนะหมาย
นั่นใจกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
วาดไม่เสร็จด้วยวาดไม่เสร็จด้วย
พอเลยเสร็จ
แล้วกูก็เลยต่อลูกหมูสามตัวเหมือนกัน
ลูกหมูสามตัว
เราก็เลยสามคนอื่นแม่งสามแบบสามแบบไทย
รู้ว่าภาพสุดท้าย
เอ้า
นี่มันเคิร์เลต
กู กูว่ามันไม่ใช่หมูมันกลายเป็นกระต่ายไปแล้วไอ้สัส
ดูโคตรจบเลยเอาพี่ตอบตรงนี้
ไอ้เหี้ยโคตรขาว
บอกเลย
แมว
แมวโอ้โหแมวสด
เอาไอ้แม็กโอ้ยไอ้แม็กไอ้แม็ก
วาดหมาใช่ไหม ก็วาดหมาใช่ไหม
ทำอะไรหมดเลยนี่
ไม่ใช่
แล้วอ๋อกูก็ว่าอยู่ทำไมกูได้โจทย์ซ้ำ
เออกูก็ว่า
นั่นไงแมวส้มไอ้เหี้ย
เออ
คิดไม่ออกกูตอบแมวไปก่อน
เลยไม่ออกกูตอบไปก่อนอะไอ้เหี้ย
แมวขอทา
มันคน
น
กูไม่รู้จะตอบยังไงเลยอะไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะวาดยังไงเลยอะ
เดี๋ยว5 บาท10 บาท
แมวส้มกลายเป็นแมวโคราช
ผมมาแล้ว